ตำหอมกับกระเทียม
ทำหอมกับกระเทียมนะครับ โอ้ FC ดูท่านั่งแม่ครัวผม <laughs> ดูหน้าตาแม่ครัวนะครับดูหน้าตาแม่ครัวครับทำไปด้วยยิ้มไปด้วยครับ
สวัสดีค่ะนี่พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
พูดดีๆพูดช้าๆดูสิ
เอาดีๆดิ
วันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้
พูดใหม่ให้เต็ม
สวัสดีค่ะนี่พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
สวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผมวันนี้ปอมน้อยลุกเข้ามา เข้าครัวทำกับข้าวดูนะ FC ว่าจะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหนนะ
จะคอยติดตามใช่ไหม
ในกี่รอบกี่ปีแล้วนี่ ที่มาทำกับข้าวนี่ ตั้งแต่เกิดเลยบ่ <laughs> โอ้
จะตั้งแต่เกิดไหมล่ะเพิ่งเกิดตื่นมาก็มานั่งเลยนี่
ตั้งแต่เกิด เพิ่งวันนี้แหละครับนี่ที่ตื่นมานี่ โอ้โหด้ากับบาวนี่มีอะไรครับส่งเสียงดังรบกวนเหลือเกิน ขยันมากเราดู
ไปเยอะดินโพก
ด้า เอา ด้า ดูบาวนี่ทำอะไร อันนี้ โอ้โหเป็นหลุมหมดแล้วดู ฝีมือบาวนี่กับแพนด้านะสิ
โอ้
ไปได้เองก็จะหอ
ยอดมากเลยได้ บาวนี่ไปเทะอะไรเนี่ย โอ้โห ครับดู บาวนี่ไม่ยอมครับโกยอย่างเดียว โอ้โห ดู โอ้โห บาวนี่เอาจริงครับ โอ้โห ใครจะมาถมหลุมนี้นะต่อไปแม่หน่อยรับงานนี้นะ โอ้โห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 ดู
ไอ้เจ้านั้นได้แต่ขู่
ไอ้เจ้าด้าได้แต่เห่าคูอย่างเดียว ทำอะไรเป็นครับแบนด้า โกยอย่างเดียวเลย ดู มีอะไรอยู่ในนั้นในด้าถึงได้ เบานี่ถึงได้โอ้โหดู โอ้บอกด้าทำอะไรโอ้โหดูเบานี่ดินกินแตกจายเลย ไอ้ด้าก็ไม่ยอมครับ โอ้สุดยอดจริง โอ้โห ธรรมดาครับ FC วันนี้เราพักจากกับพี่ทองกับดาวเรืองเรามาดูการเข้าครัวของ ปอมน้อยกับแม่น้อยร่วมมือกันจะทำกับข้าวนะทำอะไรครับนี่
ทำอะไรกับผม
ปอม
ทำน้ำพริกค่ะ
น้ำพริกอะไรถึง น้ำพริกอะไรจึงใส่หอมใส่กระเทียมเยอะขนาดนี้
น้ำพริกอะไรไม่รู้
อ้าว
ไม่รู้จักชื่อ
มีน้ำพริกอะไรไม่รู้จักชื่อมีแบบนี้ด้วยนะ ฮะ
ก็นางไม่รู้จักเนาะ ถามแม่วะ
แล้วจะกล้ากินบ่งั้นนะ
กินได้เหมือนกันแหละนางทำไปกินอยู่เมืองแล้ว
ใครทำ
แม่ทำ
แล้วบอกว่านางทำไง <laughs> โกหกหน้าด้านๆเลยนะนี่ บาส FC ดูนะผมขนาดอยู่ต่อหน้าต่อตาได้นี่ยังโกหกได้ขนาดนี้แล้วลับหลังออกไปโรงเรียนจะโกหกพ่อขนาดไหนคิดว่านี่เอาใช่ไหม
มั่ว
ไม่ต้องมามั่วหรอกจริงเลยแหละ โอ้บอกน้ำพริกอะไรไม่รู้ ไม่รู้จักชื่อ เดี๋ยวพอตั้งใหม่น้ำพริกไม่รู้จักชื่อนะ สำหรับของ
ใครอยากชิมใช่ไหม
ไทยของสำหรับของกระปอมแล้วน้ำพริกไม่รู้จักชื่อก็อยากชิมก็อยากลอง
ใครอยากชิมก็
ชิมฝีมือก็
ติดต่อมาได้นะคะ
บอกได้นะบอกได้ ผมว่าอร่อยแน่เลยดูการตั้งใจ แกะหอมแกะกระเทียมแกะแต่กระเทียมไม่แกะหอมบ้างบ่
ไม่แกะแล้วเด้หอม แม่แกะแล้วค่ะ
นะ
แม่ให้นางแกะ
เดี๋ยวเราไปดูว่ามันออกมาเป็นหน้าตาอย่างไรเป็นกับข้าว ชนิดไหนใน FC เนาะ โอ้วันนี้ปอมตั้งใจมากเลย FC ดู ทำอะไรนี่
ตำหอมกับกระเทียม
ทำหอมกับกระเทียมนะครับ หอมจริงๆเลย หอมจริงๆเลยครับหอมจริงๆเลย โอ้ จะเหลกไหมนี่ตำนี่ ดูท่าตำแล้วจะเหลกไหม โอ้ ว่าจะปรุงเองเลยใช่ไหม
แม่ปรุง
ทำเองเลยใช่ไหม ทำไมอ่ะลองดูบ้างสิเผื่อมันอร่อยกว่าเก่านะเผื่อมันอร่อยกับฝีมือแม่นะ
จะกินไม่ได้เลย
พ่ออยากชิมฮะ
จะกินไม่ได้เลย
ทำไม
ก็ไม่อร่อย
โอ้โหพูดมาเสียชื่อหมดเลยเสียชื่อพ่อหมดเลยเนี่ย นี่ไม่ไหวตัดออกจากกองมรดกดีกว่า พูดแล้วว่าเดี๋ยวกินไม่ได้อีกโอ้โห ดูแต่ท่าตำก็รู้แล้ว ตอนนี้แม่หน่อยก็ลงมือแล้วนะ FC ดู ผัดหมูทำอะไรนี่จะผัดกะเพราบ่ ผัดกะเพราหมูใช่ไหม
บอกว่ารอติดตามค่ะรอติดตาม
เราติดตามอีก
แมนค่ะ
มีการไม่บอกด้วย FC มีการไม่บอกด้วยว่าจะทำอะไร โอ้ดู ทำไมหมูเป็นตอนนี้ไม่ได้สับบ่นั้น
เดี๋ยวมันก็อันนี้เองมัน
มันละลายเอง
ใช่
มีสูตรนี้ด้วยแต่หมูละลายเองครับ โอ้ผมอยากรู้จังว่ามันออกมาจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างไรนะ สำหรับกับข้าววันนี้ ดู โอ้ หรือว่าจะทำลาบหมูบ่ ว่าหมูเยอะ
เดี๋ ยวก็เสร็จค่ะเดี๋ยวก็เสร็จ
บอกมีการรอบอกติดตามตอนต่อไปอีกนะครับ FC
เดี๋ยวไปดูกระปอมว่าแต่กระปอมตำมานั่นเสร็จหรือยังให้กระปอมมานี่เลย
ทำอะไร จะดูว่าปอมฝีมือการตำพริกของปอมไอ้ตำหอมกระเทียมของปอมยัง เป็นยังไงแหลกหรือยัง
นี่ไง จะเอาอะไรแค่ไหนอีกมันได้แค่นี้แหละ
ได้แค่นี้ ปอมบอกได้แค่นี้แหละเอาอะไรนักหนาดู หน้าตาดูกระเด็นเข้าตามากเลยดู โอ้ ดูฟังเสียงนะครับ เข้าตา
จริงว่าเยอะ
นี่ก็หลังจากตำหอมตำกระเทียมเสร็จแล้ว ลงมือเจียวแล้วโอ้โหเมื่อกี้กระทะเล็กนึงมากระทะใหญ่กว่าเก่าอีก
แม่กลัวใส่หมูไม่พอ
ฮะ กลัวมันล้นกระทะใช่ไหม โอ้โห โอ้โหเสียงเคาะกระทะใน FC เท่ากับ เหมือนมืออาชีพเลย ปอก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 โอ้โหวันนี้อร่อยแน่ครับ FC ดูหน้าตาแม่ครัวนะครับดูหน้าตาแม่ครัวครับทำไปด้วยยิ้มไปด้วยครับ โอ้ หวานแน่ๆเลยกับข้าววันนี้ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ หวานแน่ๆ FC ดู
แม่ปรุงค่ะแม่ปรุง
นะกับการทำกับข้าววันนี้ ยิ้มหวานเชียวเลยแม่ครัวเรา เสียทีแต่ว่าล้างหน้ายังเนี่ย
ยังค่ะ ไม่อาบน้ำด้วย
โอ้ ยังไม่ได้ล้างหน้าลุกมาทำกับข้าวแล้วโอ้โห ไม่ใช่จะไหม้ก่อนบ่
ยังแม่เขาเปิดไฟอ่อนอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเราดูหน้าตา แล้วออกมาจะเป็นอย่างไร โอ้ดูฝีมือ ทำเหมือนมืออาชีพจริงๆนะสิดูการคนควงตะหลิวครับดู โอ้ดูนะดู <laughs> การควงตะหลิวนะเหมือนมืออาชีพจริงเลยดูแต่ไม่เคยเข้าครัวสักที มืออาชีพนะ งานนี้ เดี๋ยวเรามารอชิมกันดูว่า เสร็จออกมาจะเป็นยังไงและที่จะทำนี้เขาจะทำอะไรกันนะ โอ้ FC ดูท่านั่งแม่ครัวผม <laughs> ดูท่านั่งแม่ครัวผมป๊าด ทำไมท่านั่งเท่เนี่ยฮะ โอ้โห
ยังไม่ไหม้หรอกแม่ไปเตาของแม่เถอะ
ยังไม่สุกอีกยังไม่เสร็จอีก
ไม่รู้แม่เขาจะเกรียมแค่ไหน
ฮะ
ต้องไปถามแม่แม่เขาจะเกรียมแค่ไหน
<laughs> โอ้โหกับข้าววันนี้ต้องอร่อยแน่ๆครับ FC ที่ตอนนี้แม่ครัวของเราก็ลงมือแล้ว โอ้โห ผัดแล้วครับ แท้ก็จะผัดกะเพราหมูนี่เอง ตำพริกตำหอมตำกระเทียมซะ หลอกให้เรางงว่าติดตามตอนต่อไปต่อไป มาดูแล้วเห็นผัดแต่หมูใส่กระทะ แต่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตาม ตอนนี้ สุกหรือยัง
สุกแล้วค่ะสุกแล้ว
สุกแล้ว กินได้แล้วใช่ไหม จะดูชิม นะแม่ครัวชิมนี่ ต้องให้แม่ครัวชิมว่าฝีมือเขา เป็นยังไง เป็นยังไงครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้วโอ้โห นี่อร่อยเลยนะครับอร่อยแล้วอร่อยแล้ว แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรนี่ น้ำพริกอะไร
น้ำพริกโคราช
น้ำพริกโคราชน้ำพริกหมู
ใช่ค่ะ
พอแล้วเติมแล้วเติมอีกก็เค็มดอกโอ้ นะ FC
เผ็ดดูอันนี้ได้ไหมเนี่ย
เผ็ดอ่ะ
ฮะ
เผ็ดมากเลยนะ
ไม่ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย
เผ็ดอีกโอ้ ก็แล้วแต่แม่ครัวแล้วทำแล้วมันจะเอาออกได้บ่เผ็ดก็ต้องกินเผ็ดเลยเนาะอ่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ <coughs> ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะ FC เดี๋ยวเราไปรอติดตามกันอีกรอบว่าจะเป็นอย่างไร กับข้าวเดี๋ยวจะมีคนชมหรือเปล่าว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ FC กับฝีมือปอมน้อยรถไถของเรานะครับผมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย